ไผเสียงรถไผบ่แม่นเนาะ <laughs> อ่าคือว่าได้แบบกะเวลาได้อยู่เนาะไปเรียนก็ได้บ่ยากดอก
โดย
จื่อเวลาเนาะ
อืม
เพิ่นก็เรียนมานี่
หมู่เพิ่นสิมาสู่เด้น้องหมวยก็ต้องนั่งรอท่าอยู่นี่ล่ะ
หมู่มารับเนาะ
แม่นหมู่มารับแต่ก็ไปนำกันเนาะอีหล่ะอืมก็ว่าบ่ได้ขับรถตัวเองมันซ้อนท้ายมาไปค่อยไปค่อยมาเด้อขับรถจะเรียนไวเด้
โดย
<laughs> สวัสดีเด้อสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสู่คนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพบมาพอสาวนวลมื้อนี้ทางสาวนวลก็เดินทางมาที่บ้านแม่น้องมวยหรือว่ามาหาทางน้องมวยเพิ่นคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าอาการน้องเพิ่นดีแล้วเนาะอ่าว่าตอนนี้ทางน้องมวยเพิ่นได้เข้าโรงร่ำโรงเรียนอยู่บ่หรือว่าแนวใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยฮะจังไรก็ไปลุ้นไปส้มพร้อมกับสาวนวลเลยพ่อพี่น้องเอ้ยว่าทางน้องมวยเพิ่นไปร่ำไปเรียนแล้วบ่หรือว่ายังอ่าเป็นไข้เป็นหนาวยังบ่สำบายหรือว่ายังบ่เซาเนาะแต่ว่าถ้ามื้อนั้นทางน้องเพิ่นได้เซาหรือว่าหายแล้วเนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่ะไปลุ้นไปส้มกันเลยพ่อพี่น้องว่าทางน้องมวยเพิ่นอ่าอยู่เฮือนบ่หรือว่าไปโรงร่ำโรงเรียนเนาะอ่ะจังไรก็ไปลุ้นไปส้มพร้อมกันเลยพ่อพี่น้องเอ้ยพ่อพี่น้องเนาะทางสาวนวลก็สิไปเยี่ยมไปยามเด้อว่า ไปหาทางน้องมวยเพิ่นอีกคือเก่าคือเดิมพ่อพี่น้องเอ้ยอืมซื้อขนมมาต้อนมาฝากเพิ่นมานี่พ่อพี่น้องสบายด
โดยสบายดี
ี อ่าเข้าโรงเรียนบ่อยละมื้อนี้
โดย
อ่าเพิ่งเลิกโรงเรียน
โดย
ไปไปหับเอา
แม่
อืมหมู่หมู่เพื่อนๆเด้
หมู่เพื่อนเพิ่นตุ๊กตาไปรับพ่อ แวะหาพ่อเลย
อืมไปกันสองคนบ่มื้อนี้
โดย
เออเออกินข้าวแล้ว
กินแล้ว
อืมผู้ทางนั้นก็เตรียมไปสั่งเด้ผู้กระบุงกระตา <laughs> เออเป็นได้ไข่นาวอีละเศร้าคักเลย
โดย แค่นี้แล้ว
เออ
เซาแล้ว
หายหายแล้วอืมอันนี้ว่าถุงนักเรียนน้องมวยนะ
โดย
เอองามแท้นี่มีปื้มมีมีมีซอหมดคันเนาะนะไตแถวนี้หมดคันลาย
โดย
อืมอ่ะซื้อขนมมาฝากอีละเอ้ยมื้อนี้
โดย ขอบใจเด้อ
โดยขนมมาต้อนมาฝากบ่ฮู้ว่าน้องมวยมักกินขนมหรือบ่แหละ
มากิน
หึ
มากิน
มักกินอยู่บ่
โดย
เออเรียนวิชาหยังมื้อนี้เข้ามื้อแรกนี่
มื้อนี้เรียนกีฬาแล้วก็พื้นฐาน
อืม น้องหมวยเข้าแต่มื้อวันจันทร์พู้นบ่
โดย
อืม ไปเข้าไปวันแรกเด้งานหนักเลยบ่
งานแรกก็เคารพธงเข้าแปดโมง
อืม หรือว่าเรียนทวนคืน
โดย
บ่ได้เรียนบ่ล่ะ
มันสิเบิดแล้ว อาจารย์ก็ยังแบบโจะก่อน เพราะว่าเราเรียน เรียนไวมันก็เบิดไว
อืม ซั้นบ่
โดย ยังเหลือสามบท
ก็คือว่าพยายามการร่ำการเรียนให้ดีที่สุด
โดย
อืม แม่เจ้าไปไสซะ
เพิ่นขึ้นเทิง
อืม นี่ก็สอบหยังซะล่ะนะ
ก็สอบพุ่น
อืม เอามาเฮ็ดหยังน่ะ
เอามาปลูกผัก
สบายดีเด้อน้องหมวย
เอามาปลูกผักเออ
โดย สบายด
เออีๆ มาปลูกผักปลูกหญ้าบ่
โดย ขอบใจเด้อ
อืม
หาก็มาแต่โรงเรียนบ่
โดย
ยังผ้าปิดปากยังตกเลยล่ะ ใช้อยู่บ่ล่ะ
บ่ เปื้อนแล้ว
เปื้อนแล้ว <laughs> เปื้อนแล้วก็เอาใหม่
โดย
บ่เห็นแต่โดนงามขึ้นเนาะน้องหมวย
โดย
<laughs>
ตั้งแต่เป็นนักเรียนนี่เนาะสาวนวล
แม่นน่ะเพิ่นสดใสเด้พุ่นน่ะเพิ่น
สมวัยเนาะ
แม่น สิบสี่สิบห้าปีแล้วเนาะ สิบห้าปีกำลังสิย่างเข้ามา
โดย
<laughs>
กำลังเป็นสาววัยทีน
อา คือว่าหมู่คู่กับน่ะไปแต่กับน้องอันนั้นเนาะสองคนบัดนี้
โดย เพิ่นไปกับน้อง
บัดน้องหยังเกาะอันน่ะอีหล่ะ
ตุ๊กติ๊ก น้อง น้องมุ้ย
มุ้ยเนาะ
แม่น อ๋อ น้องมุ้ยมานำน้องหมวย น้องมุ้ยเพิ่นบ่มีรถมื้อนี้
โอ้ ไปนำกันกับน้องมวย
โดย
เอามาตอนมาได้ซะละ
ตอนมาแม่นเพิ่นมานำ
โอ
แล้วเพิ่น้ก็ให้น้องหมวยมาส่ง น้องหมวยก็มาส่งเพิ่น
ตอนเที่ยงนี่บ่
ตอน ตอนเที่ยงนี้เพิ่นสิมารับเอาน้องหมวยไป
อืม เพิ่นสิมารับเอาเอง
โดย
เอ้า <laughs> แต่เช้าเพิ่นบ่มีรถบ่เดี๋ยว
อื้อหือ
โดย
โอ้ คือว่ารถเพิ่นก็มีอยู่แต่ว่ามันแบบหลายผู้หลายคนเอาไปเนาะ
โดยแม่เพิ่นเอาไปเฮ็ดเวียก
อืม
อ๋อ รถเพิ่นมีแบบนั่นแหละ หลายคนใช้รถเนาะ
แม่นหลายคนใช้รถแล้วบัดนี้ แล้วเอารถไปเฮ็ดเวียกแล้วรอบเที่ยงเพิ่นมาจั่งซี้บ่ล่ะ
โดย
อืม พี่น้องเพิ่นก็หลายคู่หลายคนคือว่าแหละ รถเพิ่นก็คันเดียวบ่
โดย คันเดียว
อืม ส่วนรอบรอบบ่ายนี่คือเพิ่นสิมารับเอาเจ้าไป
โดย
อืม ก็ดีแหละซ้อนนำกันไปจึงได้ประหยัดน้ำมันไปอีก <laughs> เออ
ทางแม่ไปไสซะคือเงียบแท้
โอ้ยร้อนแรงเนาะเลยล่ะ
แม่เพิ่นขึ้นเทิง ขึ้นไปเอาคุ
อืม
อ๋อ กินข้าวเที่ยงกับหยังมื้อนี้
กินข้าวเที่ยงกับซี้นแห้ง
อื
อืม
ม กินแบบง่ายง่ายอยู่ง่ายเนาะ
โดย
อันน้องหมวยบ่ได้ใส่ชุดสีขาวบ่บัดนี้
มื้อนี้เรียนกีฬา
เรียนกีฬาเลยใส่ชุดแบบนี้
อืมมื้อนี้เรียนกีฬา
โดย
อืม
ตอนแลงก็ใส่เสื้อขาว
อืมอืมอืม
คือทุกวันพุธแม่นเรียนกีฬาบ่
โดย
อ๋อ
คือว่ากฎเกณฑ์ระเบียบเพิ่นเนาะ
อื้อหือ
อืมเนาะร้อนร้อนร้อนพ่อพี่น้องเอ้ย
ร้อนอบอ้าวเนาะมื้อนี้ก็
แม่นอากาศร้อนแรง
กลางคืนนี่มีพัดลมเปิดบ่
บ่มี
อ๋อคือว่าแล้วบ่มีไฟฟ้าเนาะ
มันบ่มีนะฟืนไฟบ่มี
ใช้แสงอาทิตย์
ก็นอนแบบร้อนๆหั้นแหละเนาะ
นอนนี่เปิดประตูไว้บ่
น้องหมวยก็ลำบากแหน่
ก็เปิด ดึกแล้วก็ปิด
หรือว่านอนอยู่เตียงบ่นี้
บ่ได้นอน นอนใน
แบบว่ากะว่าดึกเย็นแล้วจั่งเข้าจั่งซี้บ่
โดย
อืม
อืม
คือว่าก็บ่เป็นตาย้านเนาะ เพราะว่าเรือนของบ่าวพัดเพิ่นก็ใกล้กันเนาะ
โดย
อืม พู้นพี่น้อง นั่งลิ้นนำกันคักอยู่
อืมหลายผู้หลายคนหั้นแหละถ้าว่าอยู่คนเดียวก็ย้านคือกันแหละเนาะน้องหมวย <laughs> อืม
โดย ย้าน
แต่ก็ม่วนแหล้วเนาะแบบนี้
อันนี้ แม่น
บ่เงียบเหงา
แม่จะบ่ได้ออกดินใหม่บ่ไสล่ะมื้อนี้
มื้อนี้ยังบ่รู้นำเพิ่น
อืม
ปกติแล้วเพิ่นไปทุกมื้อบ่
โดย
อืม เพิ่นไปเฮ็ดหยังอยู่บ่อนดินใหม่น่ะ
ไปสวนดิน วานนี้ก็ไปยังเหลือสามห้อง
อ๋อคือว่าเพิ่นสั่งดินเข้ามาแล้ว อืม
ใช้ดินเข้าบ้านเพิ่น
อ๋อ คือว่าตั้งเสาแล้วเนาะ ลืม
โดย
ก็บ่ได้เห็นโดนแล้วบ้านของเพิ่นจักเป็นจั่งใด
อืมทางว่าพัดได้ไสล่ะเพิ่นไปบ่มื้อนี้
มื้อนี้น่ะบ่รู้คือกัน
บ่รู้คือกันบ่ได้ถามเพิ่น
โดย
เอ่ออาจสิสร้างไปเฮ็ดนั่นแหละเนาะยังบ่แล้วเนาะอืมๆอาจสิรอบบ่ายเพิ่นสิไปเจาะเบิ่งเพราะว่าอั่นตอนนั้นสิบสองโมงคือเห็นเพิ่นขี่รถเข้ามาพี่หรือว่าเพิ่นไปเบิ่งดินใหม่บ่ล่ะ
โดย น่าจะไปดิน
อืมเพิ่นก็สิเอารถน้องมวยไปหั้นแหละเนาะรถเพิ่นก็บ่สมบูรณ์แบบ
อื้อหือ ยืมเนาะ
แม่น
บ้านใกล้เรือนเคียง น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าว่าซั้น
<laughs>
อื้อ
ช่วยกันไปคือว่าแหละที่เพิ่นที่โต
แม่น
บ่ช่วยแนวหนึ่งก็ช่วยแนวหนึ่งเนาะน้องหมวย
ต้องมีบัดที่เราอาศัยเพิ่นเนาะ
<laughs> แม่นแม่นโอ้หยังเด้ไปเอาไม้ไปเฮ็ดหยังเด้บาด
สิไปเกาะหมากงิ้วบ่เนาะ
<laughs> สุไข่มดแดงประจักกับพ่อเพิ่นน้องหมวยเคยไปสู่อยู่บ่ล่ะไข่มดแดงอ๋อ
บ่เคย
คือว่าลองไปสู่เบิ่งแหน่ผู้สาวโสดนี่
ไปแหย่ไข่มดแดงเนาะ
บ่เห็นรังมันเลย
นี่หึ
อ๋อบ่มีบ่แถวนี้
บ่เห็นรัง
โอ้
คือแถวนี้นี่มีต้นกะทันหลายเนาะ
เกิดธรรมชาติ
ป่าหมากกะทัน
หมากกะทันแล้วก็ยานางหลายแถวนี้
โดยหลาย
แล้วก็มีกกกะแล้งเนาะ
อืมแกงหน่อไม้ก็ง่ายแถวนี้ไผสิแกงหน่อไม้ฮ้วยไปหาฮู้เอาเลยเนาะน้องหมวย
โดย
เออน้องหมวยหน่อไม้นำนี่ไปไสเบิดได้ล่ะอันห้อย
มันเอาเข้าในล่ะ
โอ้เข้าไป
อ๋อ เพิ่นย้าย
งัว
ในแหละ
งัวมันกิน
อ๋อ
งัวกิน
โดย
อืมเจ้าก็แกงดุอยู่บ่
แกง
อืม
จักสิหากินหยังเนาะ ยามนี้ก็มันแห้งแล้งเนาะ
โดย ยามบักม่วงก็เอาบักม่วงไปขาย
ม่วงสุกบ่ล่ะ
อ๋อ
โดย
บักม่วงไปเอาแถวใดน้อง
อืม
อยู่ในพู้น
อ๋อ บักม่วง กอ สอ นะ
แม่น
อา
บักม่วงหลายแถวใน
อืมเจ้าเคยเอาไปขายอยู่บ่
อ๋อ
เคย
บ่
ไปขายถุงเท่าใดหรือว่าขายเป็นกิโล
โดย ขายเป็นถุง ถุงสิบพัน
อืม สิบพันนี่หลายเติบบ่
หลาย
เต็มถุงอันนี้บ่ ถุงละโลนี่
เต็ม
อ๋อ
ขายใช้น้องหมวยขายปากทาง
ขายอยู่นอก
อ๋อ ที่บ่อน
อ๋อ
บ่อนที่เพิ่นเฮ็ดปลุกตูบไว้นั่นบ่
โดย
อืมอืมก็คือว่าแหละ
อืม หารายได้เสริมเนาะ พอได้เงินไปโรงเรียน
โดย
อืม เพิ่น น้องหมวยเพิ่นก็เป็นคนดุหมั่นเนาะสาวนวล
แม่นปีบางแล้วนี่บ่อีหล่ะ
โดย
อืมปีบางแล้วนี่เจ้ายังได้มาเก็บหมากอ่าม่วงอยู่แถวนี้อยู่ติ
บ่ปี ปีหว่างแล้วนี้แม่นพ่อเพิ่นอยู่ แล้วพ่อเพิ่นขึ้นไปสานเอา
อื
อืมพ่อเป็นคนไปเอามาให้เมียกับลูกขาย
ม
โดย
อืม
อืมๆ
เป็นจั่งใดซะการเรียนของเจ้า เสังคะแนน
ก็ ดี
อ๋อ ได้ที่หนึ่งทุกเดือน
น้องหมวยได้ที่หนึ่งแม่นมันมีผู้เก่งอยู่แล้วในห้อง เพิ่นได้เพิ่น
อื ม
อ๋อ
ได้ที่หนึ่งทุกเดือน แล้วน้องหมวยได้ที่สาม
อ๋อ ก็ยังดีได้ที่สามเนาะ
โอ้ได้ที่สามดีได้หลาย
ก็ยังไคกว่าที่ซาวที่สิบไปซั้นน่ะเนาะ
แม่น
เป็นผู้รองก็ยังดีอยู่ก็ถือว่าเก่งเนาะ
ที่เอื้อยตะกี้ได้ฮอดอ่าสิบห้าสิบแปดพู้น
<chuckles>
อือ
อ่าสิบเจ็ดสิบแปดก็ยังมีเออ
ตอนนี้อยู่ ม. หยังตอนนี้
ม. สอง
อ๋อ ม. สอง อายุสิบสิบสี่ปีเต็มเนาะ
โดย
อืม
เรียนไปเรื่อยๆแหล้วเดี๋ยวก็เก่งเองฝึกฝนไปเรื่อยๆหั้นแหละพยายาม
ก็ดีแล้วที่ว่าเรายังมีโอกาสได้เข้าไปเรียนอีกรอบเนาะ
แม่นแม่นเอ้าน้องใหญ่บ่ได้มาดิดนำบ่มื้อนี้
โดย บ่ได้มา
เออเป็นจั่งใดล่ะเกิดเรื่องขึ้นมื้อน่ะเจ้าก็เห็นบ่
ได้ยินเสียง
ได้ยินเสียง
โดย
อ้าวจักโมงอะน่ะ
ประมาณดึกนี่แหละ ประมาณเก้าโมงสิบโมง
อืม
ก็ได้ยินเสียง อ้าว ไห้หยังเดะบัดนี้เนาะ
อืมเสียงน้องไห้
โดย
โอ้เพิ่นเฮ็ดแนวใดกับน้องคือว่าอิหยังแหละคือได้ยินข่าวว่าน้ำร้อนลวกบ่
อืม
น้ำร้อนลวก น้องหมวยบ่รู้ตัวนี้
อืมบ่แม่นซะเนาะ
โดย
อืมทางน้องเพิ่นบ่เห็นเอื้อยไปเยี่ยมอยู่หั้นบ่เห็น
บ่จักว่าเพิ่นไปไสเนาะ
แม่นอืมเพิ่นก็มาดีดนำเจ้าเรื่อยอยู่บ่แบบแบบเวลาเจ้าบ่ได้ไปร่ำไปเรียนนี่
ก็มาอยู่ เพิ่นมาหลิ้นนำ
อืม
แล้วเพิ่นก็เมือ
จั่งใดแหละอั่นมาดิ้นกับน้องหมวยรู้สึกแบบใดล่ะฮะ
เพิ่นก็หัว
บ่
โดย
นิสัยเพิ่นดีอยู่บ่
นิสัยก็ ดีอยู่ เพิ่นมาเพิ่นก็เว้าแบบเรื่องนั้นเรื่องนี้
อืม
พาน้องหมวยรู้จั่งซั้นจั่งซี้
โอ้ชวนเว้า
โดย
อืมคือว่าได้เพิ่งรู้จักกันเนาะ
โดย บ่รู้จักตอน
อืม
เพิ่นอยู่เทิงน้องหมวยบ่ได้รู้จักหยังเลย หยังก็บ่ได้ถามกัน ถ้าเพิ่นมาอยู่นี่แล้วเพิ่นก็มาเล่นนำ
อืม เพราะว่าอยู่ใกล้กัน
อืม
โดย
คือหาก็มาสนิทกันตอนอยู่นี่
อืม
โดย
แต่ว่านิสัยใจคอนี่ยังบ่ค่อยรู้เนาะ
อืมคือว่ามื้อนั้นก็เห็นนั่งอยู่กับน้องหมวยก็เลยบอกว่าไปว่าไปตักน้ำซอยน้องหมวยว่ะเพิ่นก็ไปเนาะน้องหมวยเนาะ
โดย
อาบัด เอฟ ซี มันเม้นมาว่าเอ้าตอนอยู่กับน้องว่าคือบ่ซอยน้องว่ะบัดตอนอยู่กับอันน้องหมวยว่าซอยน้องหมวยว่าซั่นอ้าว
เป็นจั่งใดเนาะ
<laughs> อ่านี่ก็บ่ฮู้เนาะน้องหมวยเนาะ
โดย
เออ เอฟ ซี เพิ่นอาจสิฮู้แบบหลายช่องเข้ามาไถ่ถามหั้นแหละ
แม่น แต่ละช่วงมาถ่ายก็บ่คือกันเนาะ
อ่า แต่เพิ่นบ่ได้กลับเลยบ่ล่ะ
กลับ
สิกลับแล้ว
โดย
โอ้มื้อใดเดะ
เพิ่นว่า อยากอยู่อีกจักหน่อยหนึ่งเบาะ
โอ
น้องหมวยก็ยังบ่ได้ถามคักในตัวนี้ว่าเพิ่นสิเมือหรือบ่เมือ
้ อืมก็เลยอยากแบบให้น้องอยู่คนเดียวแหล้วบัดนี้เนาะ
โดย
อยู่กับน้องก็แบบผิดพลาดแล้วก็เอาเลย <laughs> อาคือว่าอั่นโทรศัพท์พาดหัวบ่อีหล่ะ
คือได้ยินแบบนั้นแต่หัวเจ็บบ่
อืมแตกบ่โทรศัพท์
บ่เห็น
ระหว่างโทรศัพท์กับหัวจักอันใดสิแตกก่อนเนาะ
อืม <laughs> เอ้ยเนาะของน้อยคือว่าแหละเวลาผิดพลาดให้แบบบ่เข้าใจกันอ้าวเอาไปอีกแล้วหมอนะ
ไปเอายังหำ
<laughs> อา
อืม คนน้อยๆจำนิสัยบักยาวพี่น้องเอ้ย
เอาหยังอีกเด้
ป๊าดเนาะ
เป็นหวัด
เพราะว่ามันแดด
อืมร้อนๆน้องหมวยเอ้ย
เวลาแบบ แบบ
ทั้งร้อนทั้งอ้าว
เวลามันแดดอะพี่น้องบ่มีบ่อนอยู่เซา
กลางคืนนี่ก็สิอาบน้ำจักโมงล่ะแบบจั่งสิเข้าไปนอน
เลิก
เดิกเติบบ่
โดย
โอ้
คันอาบแต่หัวแลงก็
มันบ่มีบ่อนแปลวออกมาเนาะ
ร้อนเนาะ
ร้อนคือเก่า
อืม อา บ่อนเข้าร่ม
อาบเย็นๆแล้วเข้าไปนอนก็สิได้แจ้งอยู่คือว่าแหละอาแต่คันอยู่ร่มได้นี่ยังแบบสงัด
โดย
แห้งเนาะ
นิ่งเลย
มันขนาดร่มไม้หลายก็ยังแห้ง ร่มไม้ก็ร่มไม้แบบ
อืม
ใบบางบางเนาะ
มันใบบางแล้วช่วงนี้มันก็ดนเนาะ
ร่มกะทันพี่น้องเอ้ย ร่มกะทันพี่น้องมันก็เลยแบบใบไม้ก็เริ่มร่นแล้วเนาะก็แห้งร้อ่น
แม นๆทางสาวบุญเพิ่นมารับน้องโมบ่ <laughs> เพิ่นมาแล้วเพิ่นพี่น้องเอ้ยหรือว่ารับน้องหมวยบ่
บ่รู้
บ่ฮู้
บ่รู้ว่าเพิ่นสินัดไปไสเนาะ
<laughs> อ๋ออา ได้แต่มาดินำน้องมวยนี่แหล้ว ตอนนี้ก็ก็ช่วงเรียนคือว่าล่ะ เป็นวันที่วันเสาร์เพิ่นก็สิอยู่เบิดมื้อ
โดย
แม่นเพราะว่าช่วงเรียนเนาะ
อืม
มาพักเที่ยงกินข้าวแล้วก็ไปโรงเรียนอีกเนาะ
แม่นแม่น ฉะนั้นก็พู้นละสี่ห้าโมงแลงเนาะน้องมวย
โดย
จักโมงเพิ่นเข้าเรียนนี่
อืม
บ่ายโมง
อ๋อ บ่ายโมง
โดย
สิบเอ็ดโมงครึ่งได้เลิกเนาะ แม่นบ่
สิบสอง
สิบสอง
อืม สิบสองโมงครึ่ง
อืม
เสียงรถอันนั้นบ่ล่ะ จกบ่
รถ โดย เพิ่นจกดิน
อืม จกดิน จกดินขาย
โดย
โอ้ ก็สิเสียงบึ้นๆอยู่แล้วซะ อยู่แถวใดหนองใหญ่ๆหั้นบ่
โดย อยู่เทิง
อืม ว่าแล้วช่วงนี้ก็ขี่น้องหมวยก็คายค่ำบ่แล้วสิมาช่วยเวียกแม่บ่
โดย
เฮ็ดหยังแหละแต่ละมื้อตอนเย็น
หิ้ว หิ้วน้ำ น้ำเบิดก็ตักน้ำ
อืมอยู่น้ำตักน้ำ
คือเวียกน้องหมวยนี่มีแต่หิ้วน้ำช่วยแม่
โดย แล้วก็นึ่งข้าว ล้างถ้วย
อืม แล้วทางแม่เพิ่นเฮ็ดเวียกหยังซะแม่เพิ่น
ทางแม่เพิ่น ลางเทื่อก็ไปดิน จนค่ำ
อ๋อ
วานนี้ก็จนค่ำ
อืม
อืม ไปสะดิน
โดย
สะดินต้นมืดต้นค่ำแล้วก็มา
โดย
อืม ใครดอกรถตารถเพิ่นดีอยู่ ค่ำก็เยื้องมาโลด <laughs> เออ
แต่ว่าเจ้านี่คือเลิกเรียนแล้วต้องมาบ่อนนี้แม่นบ่
โดย
บ่อนนั้นนี่บ่ค่อยไปบ่
มีแต่วันเสาร์วันอาทิตย์ไป
อืม เพราะว่ามันไกลกันเนาะ
โดย
อืม เวลาเลิกเรียนน่ะคือมากินข้าวอยู่นี่ อืม
คือว่าแหละ
บ่อนเซาบ่อนนอนเพิ่นก็พับเป็นระเบียบเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
อือ ห้องนอนน้อยแต่ว่าเพิ่นจัดเป็นระเบียบมันก็คือใหญ่เนาะสาวนวล
แม่นก็สะอาดทางเพิ่นพับเมียดเดะ บ่ได้ห่มฮอดผ้าพู้นแหล้วเนาะน้องหมวยร้อนเนาะ
มันดึกมันหนาว
บ่ โอ้
โดย
รอบเลิกบัดอากาศเย็น
โดย
อืม
กะรอบสิแจ้งนะเนาะ ตอนเราแลงนี่นอนบ่หลับมันร้อน
แม่นแม่น
กกงิ้วก็บ่มีฮอดใบพี่น้องเอ้ย มีแต่หมากงิ้วเนาะก็เลยร้อน
หมากก็บ่ดกปานใดนะ <laughs> คือมีด้วงเลยเนาะ
แม่น
อาใกล้สิได้แกะงิ้วแล้วน้องหมวย ยัดเอาหมอนเด้อ
โดย
ซื้อหมอนมายัด ได้บ่สี่ห้าหน่วยเนาะ
ได้
ได้บ่
ได้
อืม ซื้อหมอนศพมายัดไว้ เวลาอยากหมุนอยากหยังก็ออกมาใช้ ไคกว่าเราไปซื้อเพิ่นเดะ
โดย
บ่แม่นสามหน่วยห้าสิบบ่ตลาด หรือว่าสี่หน่วย
แพง
อืม
หมอนหยังสาวนวลคือแพงแท้
อ้าว มันเป็นหมอนเพิ่นยัดไว้ขายหั้นเด้
อ๋อ หมอนที่สำเร็จนะ
สี่หน่วยบ่คือหกหน่วยข้อยก็บ่รู้แม่น
อืม
เป็นแพ็กไว้เนาะล่ะเนาะ
โดย
อา แต่ข้อยก็บ่เคยซื้อเลย ได้เคยถามอยู่จักเท่าใดแหละลืมแหละ สี่หน่วยห้าสิบบ่คือหกหน่วยห้าสิบแหละลืมแหละ ไผหมู่มาแล้วบ่จ๊ะไผเสียงรถไผบ่แม่นเนาะ
บ่แม่น
<laughs> เออคือว่าได้แบบกะเวลาได้อยู่เนาะไปเรียนก็ได้บ่ยากดอก
โดย
จื่อเวลาเนาะเพิ่นก็เรียนมานี่
อืม หมู่เพิ่นสิมาสู่เด้น้องหมวยก็ต้องนั่งรอท่าอยู่นี่ล่ะ
หมู่มารับเนาะ
แม่นหมู่มารับแต่ก็ไปนำกันเนาะอีหล่ะอืมแต่ว่าบ่ได้ขับรถตัวเองมันซ้อนท้ายหมู่ไปค่อยไปค่อยมาเด้อขับรถจะเล่นไวเดะ
โดย
<laughs> อืมไข้เลยล่ะดีใจนำเซาเจ็บเซาไข้ได้ก็ได้บ่ต้องกินเย็นถ้าเจ้าเป็นไข้นะ
โดย โดย
กินเย็นมันสิเพิ่มอาการเราขึ้นอีกเดะอ่าก็ระมัดระวังความกินความอยู่หั้นล่ะก็แม่นอยู่ว่าทีแรกเราคือบ่ได้กินหยังนะมันก็ยังเจ็บยังไข้มันก็แม่นอยู่อีหล่ะเอ้ยบัดมันเป็นมาแล้วเราก็ต้องแบบการกินเราก็ต้องลดผ่อนหรือว่า
โดย
ระมัดระวังหั้นล่ะเนาะถ้าเรากินมาแฮ่งเพิ่มอาการเราเพิ่มอีกเดะบ่เซาง่ายเดะอืมพยายามกินยาให้ได้เด้อใหญ่เด้กินได้แล้วบ่บัดนี้
โดย กินได้แล้ว
กินได้แล้ว <laughs> เออเอาเอาเป็นนี่เป็นหั้นก็สิได้สบายใจแม่
โดย
เออนี่บัดใหญ่แล้วบ่โอ้ยให้กินยายากฮ้วยอุกใจแล้วแม่ก็เว้าบ่ติเพิ่นเดะล่ะเอ้ยอืมเอ้าจั่งใดก็ให้ทางน้องหมวยพักผ่อนรอทางหมู่มารับเอาเด้อล่ะเด้อ
โด
อ่าค่อยไปค่อยมาเดินทางปลอดภัย
ย โดย
อาจั่งใดกลับปะก่อนบัดนี้อ่าสบายด
โดย สบายดี
ีโดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ทางสนองก็มาเยี่ยมมายามหรือว่ามาถามไถ่ทางน้องหมวยเพิ่นคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยจั่งใดคลิปนี้เนาะผิดพลาดประการใดสาวนวลก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดี